คราวนี้มาดูหัวข้อที่หกนะก็คือเรื่องกำลังมาดูนิยามกันเลยเขาบอกว่าปริมาณงานที่ทำได้ในหนึ่งหน่วยเวลาอันนี้ขีดเส้นใต้ไปเลย เรียกว่ากำลังภาษาอังกฤษ power ก็เลยเป็นตัวแปร P ตามนิยามเลยเราจึงรู้ว่าอ๋อไอ้กำลังเนี่ยมันก็คืองานต่อเวลา หน่วยก็คือ งานจะมีหน่วยเป็นจูล เวลาหน่วยเป็นวินาทีหน่วยจึงเป็นจูลวินาทีเรียกรวมว่าวัตต์ตัวแปร W นะอันนี้ก็ประดับความรู้ไว้เผื่อเขาประยุกต์ออกสอบก็คือหนึ่งกำลังม้า เอช พี horsepower จะมีค่าเท่ากับเจ็ดร้อยสี่สิบหกวัตต์ อันต่อมากลับมาดูที่สูตรเราต่อ จากสูตร P เท่ากับ W ส่วน T W ของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็น เอฟ เอส ได้หารเวลา S ส่วน T กลายเป็นอะไร
วี
ถูกแล้วคือสูตรของเราก็จะกลายเป็น เอฟ วี ขึ้นมาได้ ก็ไม่ได้ให้จำนะทำให้ดูคราวนี้ก็สามารถประยุกต์ต่อได้เช่น แรงเนี่ยจากการอ่านโจทย์ก็ลองดูว่ามันสมดุลไหมถ้ามันสมดุลเราก็จะใช้กฎข้อหนึ่งของนิวตันซิกมา F เท่ากับศูนย์ แต่ถ้ามันมีความเร่งเราก็จะใช้กฎข้อที่สองคือซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ในทำนองเดียวกันถ้ามันสมดุลถูกป่ะความเร็วคงที่อย่างเงี้ย V ก็จะหาจาก delta S ส่วน delta T ได้ แต่ถ้าเกิดมีความเร่งก็แล้วแต่เลยก็มีสมการการที่เราตรงหลายสมการส่วนใหญ่ก็มักจะใช้สูตรห้าก็คือ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง เอ เอส อ่ะเติมเข้าไป แต่พี่มีเทคนิคพิเศษให้ ในกรณีที่เราอ่านโจทย์แล้วเรารู้ว่า แรงตัวนี้เป็นแรงภายนอกที่มากระทำปรากฏว่างานของเราจะสามารถเปลี่ยนเป็น e สองลบ e หนึ่ง ได้ตามที่สอนไป ก็เป็นเทคนิคลัดซึ่งจะทำให้แก้โจทย์ได้เร็วขึ้นนะเป็นข้างล่าง คราวนี้มาดูอันต่อมาอันต่อมาก็คือมาดูคำว่าเครื่องกล เครื่องกลเนี่ยใส่นิยามไปก่อนเลยก็ได้ว่าเครื่องกลคือเครื่องมือผ่อนแรงเติมเข้าไป อ่ะหลังจากเรารู้แล้วว่าเครื่องกลเป็นเครื่องมือผ่อนแรงต้องมารู้ตัวอันต่อมาข้างล่าง แต่เครื่องกลส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องจักรนะ มาดูคำว่าประสิทธิภาพของเครื่องกล ประสิทธิภาพของเครื่องกลเนี่ยมาจากคำว่า efficiency ใส่ตัวย่อไปก่อนเลยก็คือ อี เอฟ เอฟ ประสิทธิภาพของเครื่องกลหาได้จากกำลังที่ได้หารกำลังที่ให้ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะดูง่ายกว่าคือ P out หาร P in อ่ะเติมเข้าไปด้วย คราวนี้มาดูเหตุการณ์ยกตัวอย่างเช่นนะ เครื่องมือผ่อนแรงนะ ถ้าพี่เอาไขควงไปหมุนน็อต กับเอามือไปหมุนอันไหนง่ายกว่ากัน
ไขควง
ถูกต้องแสดงว่าไขควงถือเป็นเครื่องกลก็คือเป็นเครื่องมือผ่อนแรง การที่เราเอามือไปหมุนไขควงเนี่ย P in คือใครให้ใคร เอามือไปไขควง
มือ ให้ ควง
คนให้ไขควงถูกและเอาอ่ะ
ไขควงให้น็อต
ถูก เอาคือไขควงให้น็อตนะดังนั้นเราต้องดูให้ออกว่าอะไรเข้าไปอะไรออกมาอ่ะเปลี่ยนเป็นเครื่องปั่นผลไม้ เครื่องปั่นผลไม้ in ใครให้ใคร
ไฟฟ้าให้เครื่องปั่น
อืม ถูก in คือไฟฟ้าให้เครื่องปั่น ส่วน out มันจะเป็นเครื่องปั่นไปปั่นผลไม้ ซึ่งมันก็ช่วยผ่อนแรงดีกว่าเอามีดไปสับนะ แต่ไอตัว P in P out เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเป็น work in กับ work out ได้ด้วย เพราะเวลา in กับ out อ่ะมันจะอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันแล้ว จากสูตร P เท่ากับ W ส่วน T ไง เมื่อ T เท่ากันมันตัดได้ เราก็เปลี่ยนเป็น work in หาร work out ได้ด้วยอ่ะเติมเข้าไป work in work out โดยถ้าอยากทำเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็คูณหนึ่งร้อยเข้าไป มันก็จะกลายเป็นเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราไม่ใส่เปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพสูงสุดมันจะมีตัวเลขเป็นหนึ่ง ถ้าเกิดมันมีประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง แปลว่า in กับ out ต้องเท่ากันถูกป่ะ เมื่อ in กับ out เท่ากันปุ๊บหารกันแล้วก็ต้องเป็นหนึ่งไง เข้าใจยัง ถ้าไม่คูณเปอร์เซ็นต์ แต่พอคูณเปอร์เซ็นต์ปุ๊บประสิทธิภาพมันก็จะกลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง ดังนั้นในพวกทางวิศวะเนี่ยเวลาเขาบอกประสิทธิภาพเนี่ยเขาก็อาจจะบอกว่าเออเครื่องกลนี้มีประสิทธิภาพ ศูนย์จุดเก้า อ่ะอย่างเงี้ยไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าทำเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อ่ะอันต่อมา มาดูคำว่าหลักของงาน หลักของงานเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขอยู่นะว่าประสิทธิภาพต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ได้คืองานที่ให้จะย่อมเท่ากับงานที่ได้รับ ก็คือ work in ต้องเท่ากับ work out อ่ะเติมนี้เข้าไปก่อนประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ก็มาดูเหตุการณ์ว่าหมายความว่าไง เช่นในการทำงานหลายๆ ครั้งมันอาจจะเกิดหลายระบบหลายเหตุการณ์ต่อเนื่อง เช่นการเคลื่อนที่ของรถยนต์หนึ่งคัน ถ้าเรามีรถยนต์หนึ่งคัน อินที่หนึ่งที่จะทำให้รถยนต์เคลื่อนที่ได้คือใครให้ใครอ่ะ
น้ำมันให้รถ
ถูก ถ้าให้ละเอียดคืออินที่หนึ่งคือน้ำมันมันจะให้เครื่องยนต์ที่อยู่ในรถยนต์ จากนั้นพลังงานจากน้ำมันก็จะเกิดการจุดระเบิดทำให้ลูกสูบในรถยนต์ขยับ มันก็เป็นสองถูกป่ะ ลูกสูบขยับมันก็จะมีเพลาเนี่ยส่งพลังงานไปที่ล้อ พอล้อขยับปุ๊บล้อก็เลยทำให้รถยนต์เคลื่อนที่ได้ ถ้าประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ งานที่หนึ่งก็คือน้ำมันให้รถยนต์ มันก็จะเท่ากับงานสุดท้ายเลยที่เอาออกมา ก็คือพลังงานที่ทำให้รถยนต์เคลื่อนที่ได้ เข้าใจอย่าง ก็จะทำให้แก้โจทย์ได้เร็วขึ้นนะอ่ะคราวนี้มาดูตัวอย่างกันเพื่อความเข้าใจเริ่มต้นที่ เอ็กซ์ ยี่สิบแปด มาอ่านโจทย์พร้อมกันเลยนะ เดี๋ยวทำรวดเดียว มอเตอร์ตัวหนึ่งมีกำลังไฟฟ้า สี่ร้อย วัตต์ สามารถยกกล่องได้ สิบสอง กิโลกรัม พูดอย่างนี้ก็แปลว่าเขียนตัวแปรด้วยว่า สิบสอง คือ M กำลังจากมอเตอร์จะเป็น in หรือ out อ่ะ
อิน
In ถูก เพราะว่ามันกำลังเข้าไปถูกป่ะ แล้วคือเราก็เคลียร์ตัวแปรเลยว่านี่คือ P in ใส่เข้าไป ขึ้นในแนวดิ่งเป็นระยะทาง แปด เมตร เคลียร์ตัวแปรเลยเป็น S ในเวลา สี่ วินาที เคลียร์ตัวแปรเลย T จงหาประสิทธิภาพของมอเตอร์นี้ก็ อี เอฟ เอฟ หลังจากอ่านโจทย์เสร็จปุ๊บ เราก็วาดรูปเลย ตัวนี้เป็นตัวแทนของมอเตอร์ มีวัตถุถูกยกจากจุดหนึ่งขึ้นไปจุดสองเป็นระยะทาง แปด เมตร การแก้โจทย์แบบนี้มี สอง วิธีนะนะข้อนี้พี่จะสอนทั้ง สอง วิธีก่อน การจะใช้ประสิทธิภาพมุ่งที่เป้าหมายอยู่นี่ efficiency คือ P out หาร P in คูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ P in รู้แล้วติด P out วิธีหนึ่งอาจจะหา P out จากงานต่อเวลา งานเปลี่ยนเป็น เอฟ เอส ส่วน T ถ้าสมดุลเราสามารถใช้ขึ้นแล้วก็ลงได้ในการแก้โจทย์ ถ้าสมดุลนะ
ค่ะ
โดยขึ้นก็คือนี่ไงใส่แรงให้ครบมีแรงที่เชือกดึงวัตถุ เอ็ม จี ขึ้นไป กับวิธีที่สองวิธีที่สองเนี่ยพี่จะใช้งานพลังงานถามว่าจากจุดหนึ่งขึ้นไปจุดสองมีแรงภายนอกมากระทำไหม
มี
ถูก มันก็คือมีแรงที่เชือกดึงของขึ้นมาถูกป่ะ
แรง มี
ดังนั้นจุดที่สองดึงขึ้นไปจุดที่สองมีพลังงานอะไร
ค่ะ ศักย์โน้มถ่วง
ถูก เดี๋ยว W แล้วก็เปลี่ยนเป็น E สองลบ E หนึ่ง จุดที่สองก็จะมีพลังงานศักย์โน้มถ่วงคือ เอ็ม จี เอช จุดที่หนึ่งอยู่ที่พื้นไม่มีพลังงานอะไรเลย หารเวลา M รู้ สิบสอง G สิบ H แปด เวลา สี่ ได้ สองร้อยสี่สิบ ปรากฏว่ามันก็ตรงกับวิธีแรกเพราะอะไรดูดิ เพราะ F จากสมดุลเนี่ย F ก็คือ T มีค่าเท่า เอ็ม จี พอยัดเข้าไปมันก็เหมือนเป็น เอ็ม จี เอส ถูกป่ะ เนี่ยพอยัดตัวนี้เข้าไปเป็น เอ็ม จี เอช มันก็ได้เป็นตัวเดียวกับตัวนี้ไหมเหมือนกันเลยไหม
ตัวเดียวกัน
ถูก มันก็เหมือน เอ็ม จี เอช ข้างล่างตัวนี้ คำถามวิธีไหนดีกว่ากัน ระหว่างใช้สมดุลกับใช้พลังงาน
พลังงาน
ถูก เพราะเอาจริงๆข้อนี้เขาก็ไม่ได้พูดสักคำหนึ่งนะว่ามันสมดุล แต่ก็คือถ้ามันเจอหลอกอาจจะผิด แต่งานพลังงานมันไม่สนไง มันสนแค่จุดหนึ่งกับจุดสอง แต่ก็คือถูกแน่ๆอยู่แล้ว พอเราได้ P out เสร็จปุ๊บ P ก็ไปยัดใน efficiency P out คือ สองร้อยสี่สิบ หาร สี่ร้อย คูณ ร้อย ก็เลยได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอบข้อสาม